สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรียนภาษาไทยกับคุณครูกิตติมาในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องคำที่มีตัวฤค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ ฤเป็นรูปสระในภาษาบาลีสันสกฤตนะคะ ภาษาไทยจะนำมาใช้แทนเสียงพยางค์หรืออักษรที่ผสมกับพยัญชนะตัวอื่น อย่างเช่นคำว่าฤดี ฤดู กฤษณา ทฤษฎี ฤกษ์นะคะคำเหล่านี้จะมีตัวฤอยู่ผสมอยู่ด้วยนะคะ ตัวฤในภาษาไทยนั้นนะคะ จะออกเสียงได้3แบบด้วยกัน แบบแรกเราจะออกเสียงว่าริ แบบที่2ออกเสียงว่ารึ และแบบที่3ออกเสียงว่าเรอค่ะ เรามารู้จักตัวแรกกันก่อนนะคะ ตัวฤที่อ่านออกเสียงว่าริค่ะ เช่นคำว่าฤทธิ์ สำริด จะสังเกตนะคะ เราจะออกเสียงว่าริ เมื่อมีตัวสะกดเป็นตัวกอไก่ ตัวบอใบไม้ ตัวดอเด็ก เรามักจะออกเสียงว่าริค่ะลูก ต่อมานะคะ ตัวฤที่เราออกเสียงว่าเรอ จะมีอยู่ตัวเดียวเท่านั้นในภาษาไทย คือคำว่าฤกษ์ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ตัวฤที่เราออกเสียงว่าฤนะคะ เช่นคำว่าฤทัย ฤดี ฤดู จะสังเกตนะคะคำเหล่านี้มักจะผสมด้วยสระเสียงยาว และที่สำคัญนะคะ ตัวสะกดจะไม่ใช่ตัวกอไก่บอใบไม้หรือตัวดอเด็กค่ะ ต่อมานะคะ ตัวฤที่ออกเสียงว่า รือ จะมีสระอาด้านหลังนะคะ ปัจจุบันไม่นิยมใช้ เหลืออยู่เพียงคำเดียวนะคะ คือคำว่าฤาษี เราลองมาฝึกอ่านคำที่มีตัวรอฤนะคะ ปฐมฤกษ์ กฤษณา อังกฤษ คฤหาสน์ พฤกษา ประพฤติ หฤทัย นฤมล พฤษภาคม พฤศจิกายน พฤหัสบดี สริงคาร ทฤษฎี หฤหันต์ นักเรียนลองฝึกอ่านอีกรอบนะคะ คุณครูเชื่อว่านักเรียนอ่านได้ทุกคนค่ะ เมื่อนักเรียนได้ศึกษาเรื่องคำที่ใช้ตัวฤแล้วนะคะ คุณครูกิตก็ขอฝากการบ้าน ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือหลักภาษา บางคนจะเป็นเล่มสีส้มนะคะ บางคนจะเป็นเล่มสีเหลือง ในหน้าที่ 23 และ 24 ตามตัวอย่างที่คุณครูกิตให้ดูนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ